ก็สวัสดีนะฮะ ติดเที่ยวนะวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะเรากำลังจะขึ้นไปที่ เขาคิชฌกูฏกันนะวันนี้ ก็มากลางคืนนะเพราะว่ามันเดินง่ายนะ ไม่ร้อนนะถ้ามากลางวันมันจะร้อนกว่านี้นะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวนะคนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วก่อนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้คิวขึ้นประมาณกี่โมงตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม ก็หวังว่าน่าจะได้ขึ้นเลยนะ ไปเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อนเนาะ พี่คิวนี่มันต้องรอแบบไหนอะ
รอพี่ซื้อแล้วพี่ดูเลยค่ะ เบอร์ 82 ตอนนี้เบอร์ที่ 51 อยู่ค่ะ
อ๋อเราขึ้นตามคิวเหรอ
ใช่ค่ะเขากำลังเรียกเบอร์ 51 อยู่เดี๋ยวพี่คอยเรียกเขาจะไปไหน ค่ะเขาจะประกาศตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ เราได้ตั๋วบัตรคิวมาแล้วนะตอนนี้นะที่วัดกระทิงนะ ก็ไปกับคนละ200 บาทนะก็ตอนนี้คิวอยู่ที่51นะ เราก็ได้คิวที่
แม็กต่อ
82เลย
เดี๋ยวขอบารมีเนาะ
ก็เดี๋ยวเดินเล่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย
ร่วมบุญนะครับ
มาขึ้นรถ
กระเบื้องนู้นเลยจ้า
รอขึ้นรถอีกทีนึง
ที่ลูกสาวแม่ทองใบ นะครับไปรับกระเบื้องที่ลูกสาวแม่ทองใบนั่นแหละนั่งนั่นแหละจ้ะ
ก็บรรยากาศที่นี่ก็ คืนดีนะ วันหยุด ยาว ถึงสี่เหรอ เหมือนกันเลย ก็เมื่อกี้มคทายกแนะนำให้เราขึ้นมาไหว้ท่านพ่อที่ ด้านบนนะ ด้านบนศาลาเราก็เดินมา ตามที่เขาบอกแนะนำมาเนาะก่อนที่เราจะขึ้นรถไหนๆเราก็ได้คิวรถที่80กว่าเลย ก็เหลืออีกหลายคิวนะตอนช่วงนี้เราก็มีเวลาว่างมาก ก็หาเวลามา ไหว้ พ่อก่อนนะ ที่ด้านไหน
ใช่ไหม เห็นรถอยู่ ตรวจดูนะตรวจดูกระเป๋าตัวเอง ถ้าไปเจอเจ้าของก็ได้อนุโมทนาบุญไปกับค่าน้ำค่าไฟเจอยัง โอเคเจอแล้วก็ถือว่า
ก็ตอนนี้เราไป กราบ หลวงพ่อเขียนมาเรียบร้อยแล้วที่ วิหารของท่านนะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอต่อไปรอรถกัน น่าจะได้คิวอีกประมาณสัก
คน
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
เลยจะทุกคน
อันนี้เป็นบาทที่เราทำบุญนะเขาให้เราหยิบมาได้เลยนะครับเนี่ย
ขึ้นด้านบนเลยครับ จะต่อไหมต่อนะมีลูกไหม
ตามป้ายเลยเนาะเราสามารถหยิบได้เลย
มากเงินมากทอง
ไปรอรถต่อ
รับเราก็มีลูกไหมเนี่ย
อันนี้ อิ่มบุญแน่นอนเลย
อะไรครับได้ครับ
ตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่งแล้วนะยังไม่ได้คิวรถเลยนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ60กว่าๆนะ ก็น่าจะรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ไปเนาะน่าจะขึ้นประมาณ 4 ทุ่มหน่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่โรงทานนะมีของโรงทานให้เรากินนะฮะ เข้ามาได้เลย เนี่ย ระหว่างรอเข้ามาทานอาหารที่โรงทานได้นะ บริเวณนี้ก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่ขึ้นรถเลยแล้วกันเนาะไป บ๊ายบาย ถึงคิวเราแล้วนะ สี่ทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะเลย
82นะครับที่รถเบอร์21นะครับสีขาวนะครับคันหน้านะครับตรงกลางนะครับ
ไป คิวที่20รถคันที่21นะ
บัตรหมายเลข83นะครับ
จะไปกันแล้ว
จากข้างนอกนะครับ แล้วก็ต่อแรงออก
ดูคนดิ เขาก็ถอด หมอกลงเลย ถึงแล้ว
เดียว
มาถึงที่
สาริกาเรียกทรัพย์ดูทรัพย์กำลัง
ด่าน
ค้างครับที่ไหนตกค้างก่อน
ทรัพย์ คิดอะไรสมความ
ทางขึ้น
75 ฝาครับ
ยอด
ปรารถนา
เขาคิชฌกูฏนะฮะ
ทุกประการขอทำบุญคนละ 100 บาทมิตรและครอบครัวจงมีแต่
อาเจตกค้างจะเอง
ไปเราเดินขึ้นเลยดีกว่า
ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา
เบอร์ไหนเข้ามาไหนครับยกมือครับ เบอร์17ครับ
คนเยอะมากเลย นี่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะ เราก็เดินอีกประมาณ1 กิโล วันนี้คนเยอะมากเลย คนวันนี้เยอะมากเลยนะครับ ดูสิ เดินมาประมาณ5 นาทีก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ น่าจะเป็นเพราะคนเยอะด้วย นี่เราไม่ถ่ายมุมกว้างๆนะเพราะว่า คนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปติดเขาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรนะ อะไรจะไม่ต้องแบบ ถ่ายเฉพาะหน้าตัวเองไม่ได้เห็นบรรยากาศที่ เดินขึ้นสักเท่าไหร่เลย
แล้วก็ พัดลมรุ่นนี้นี่กินไฟมากเพชรรุ่งอ๋อนี่คุณอาริวัฒน์เพชรรุ่งอภิชาติวิเศษการและครอบครัวร่วมบุญสร้างวิหารหลวงปู่ เก้งโท นะครับ ร่วมบุญสร้างวิหารหลวงปู่เขียน จำนวนปัจจัย100 บาทขอประกาศอนุโมทนา หลวงปู่เขียน100 บาท
เคาะระฆังกันนะ
คุณพินิจ ธัญผลนะฮะ ร่วมบุญสร้างวิหารหลวงปู่เขียนอีก
มันจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะก็เลยไม่ได้ไปเคาะเขา
100 บาทขอประกาศ อนุโมทนา แล้วก็
ยาวมากเลยระฆัง
ปักหมุดเขียนชื่อได้เลยครับ คุณที่เขียนชื่อได้เลยครับนั่งเก้าอี้เขียนเลย อนุโมทนาบุญคุณ ณรงค์เสนาเลย
ถ้ามันจะไวกว่าเพราะไปชนเคาะระฆังกันเนี่ย
และครอบครัว วันนี้ ท่านศรีลาเฉลิมนะครับ และครอบครัวร่วมบุญสร้าง
มันจะค่อนข้างกินแรงกับเรานิดนึงถ้าเกิดเรา มัวแต่ไปเคาะระฆังเขานะ ตอนนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนด้วย
ร่วมบุญสร้าง ก็จะรู้ที่จะสร้างใจที่จะอยู่
คนเขาก็ มาเป็นนักบุญเต็มที่เนี่ย
หลังจากที่ได้ทำได้ของ
เขาก็อยากได้ที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นที่พึ่งทางใจนะ
ที่
ความสบายใจของแต่ละคน ยาวมากเลยระฆัง มี ที่เขามีร้านของขายตลอด เนี่ยนะ มีร้านของกินร้านอาหารตลอดเลยนะ มีกาแฟมาม่าขนมปัง มีของขายตลอดทางนะไม่ต้องกลัวเลย ว่ามาแล้วจะ เหนื่อยว่าอะไรเขามีของบริการอยู่ แต่ราคาก็อาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อย โยนเหรียญ
เอาดอกบัวแม่นวะ
นี่ เดินมาได้ประมาณสัก5 นาทีก็มีของขายนะ อยู่บริเวณด้านหน้านี่ มีของให้ขายนะ เอาละ ให้หมอกลงนะ หมอกลง เปิดให้เลย พักแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้ครึ่งทางเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหรอเหงื่อสดเลยนะ เอาหมอกหายไปแล้ว
ครับกินทานได้เลยนะครับทานเป็นยาเนาะ
น่าจะยัง
ไข่ต้มนะฮะ
ไปเดินต่อ
ตอนนี้พนักงานของเรานี่กินไข่ทุกวันเลย
<laughs> อันนี้ชันมากเลย
นะชลประทาน ขอท่านสาธุนะคุณวิธี
ได้ชันไม่สูง แต่น้ำมนต์ด้วย น่าจะใกล้ถึง รอยพระพุทธบาท
อาทิตย์6ไม่ต้องทอนนี่เอ่ยแต่ยังไม่ติดสักคำที่ ช่วยกันประเทศทีเดียว ขอเป็นภาษาอังกฤษนะคุณอ่านภาษาสาธุ อาจจะว่าทุกหลอดไฟ
ประตูสวรรค์
นะ
ไปแล้วก็
มีชุด
ลงทานน้ำมะตูม ถึงลงทานน้ำมะตูมนะ
เนาะ
ขอทานหน่อย
อนุโมทนาสาธุเนาะโยมเนาะทำบุญ20 บาทรับแบงค์ขวัญถุงไปหนึ่งใบเลยเนาะ เนาะรับแบงค์ขวัญถุงไปหนึ่งใบเลยจ้ะถือไปเลยออกไปเลยเนาะซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์หลังคาโบสถ์โมทนาสาธุมา100
หยุดทานได้เลยใช่ไหม
บาทเนาะ เนาะร่วมเป็นหนึ่งฟันเฟืองหนึ่งชิ้นตัวตัวน้อยๆเนาะโยมมาจากไหนเอ่ย
หลังจากที่ทาน น้ำมะตูมเสร็จก็เดินขึ้นต่อเนี่ย จุดนี้คนเยอะมากเลยนะ
สติ๊กเกอร์
เรามาถึง
ตามมาใส่ตู้สักคนละบาท
ยอดเขาคิชฌกูฏเลยนะ
แจกให้โยม
นี่ไง เรือหลังเรานี่เอง
ใครอยากได้กดไปตามตรงตกใจนะ เอา
เดี๋ยวไปหาจุด
สาธุเฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง
ไหว้ก่อนเนาะต่อคิว
รวยการเงินจะเดินการค้าข่าวหน้าการค้าพุทธังรวยเงินธรรมังรวยทองสังฆังรวยเป็นเศรษฐีรับสติ๊กเกอร์ไปแล้วอย่าเจ็บอย่าจนครับห้ามจนเด็ดขาดหลวงปู่บอกให้รวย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 
หาจุดต่อ ต้องไปกราบรอยพระพุทธบาทกันก่อนนะ
ปู่ไม่ให้จน ครับ ใครอยากได้มารับเลยนะครับ
เดี๋ยวไปหาจุดซื้อ
คนละแผ่นละแผ่นใส่ตู้สักคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละ 10 20 บาทก็ได้
เดี๋ยวไปหาจุดซื้อเขาเรียกอะไร เครื่องบูชา
ทีนี้ก็
รอยพระพุทธบาทก่อน
ยังไม่เป็น ครับประกาศ
นี่เป็นหินที่
ครับประกาศนะครับ
ยอดเขาคิชฌกูฏนะเขาคิชฌกูฏที่เป็น
นายเอกอำพล
จุดแลนด์มาร์คหลักเลย
อายุ 60 ปี ได้ยินเสียงนี้แล้วให้มาพบ ญาติที่กองอำนวยการด้วยนะครับ นายเอกอำพล ได้ยินเสียงนี้แล้ว
ยอดข้างบนคนเยอะมาก
ให้มาพบญาติที่กองอำนวยการด้วยนะครับจบข่าวประชาสัมพันธ์
คนเยอะมาก
โอ้ยผมผิวมาม่านี่พี่
ดูสิ
แหม
คนเยอะมากเลย
พี่บอกว่าแหมเห็นหน้าผมนี่
เห็นไหม
เป็นมาม่าเลยนะ ข้าว นะ เป็นว่าลุงนี่ตอบข่าวฝรั่ง ครับอนุโมทนาสาธุ นะครับ
ถวายพระองค์พระ ว่านะโมพร้อมกันนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คาราหินะ วันทาหินลูกบาศก์นู้นนะ ล็อกไว้ก่อนเลย นะเดี๋ยวลงมาให้หมดเลยจ้ะลงมาให้หมดแล้วเข้าทางด้านนี้อีกที่แดงนั่งลง เดินสวนทางกันถ้าเดินสวนทางกันแล้วมันก็จะออกลำบาก เอาทางแดงนี่ก็สำเร็จ สมความปรารถนาเรายังมีอีกหลายจุดที่จะยกมือขึ้นยังไม่ได้กล่าวคำบูชาอย่าเพิ่งลุก เอาทุกท่านด้านในไม่ต้องว่าตามนะ ติดตามมานี่หัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายที่จะเกิดแห่งนี้ การดูก็ได้ เดินลงมาเดินลงมา ตรงหินลูกบาศก์ก็
ก็ตอนนี้เรา กราบรอยพระพุทธบาทเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ ผ้าแดงต่อนะไป ขอพรเดินต่ออีกประมาณ 700 เมตร เกือบ 600ถึง700 เมตรนะไปผ้าแดง พอเสร็จแล้วถ้า ก็เสร็จจากผ้าแดงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วแต่ก็เดินไปอีกประมาณ700 เมตรได้ประมาณนั้น คนแน่น ติดคนเยอะมากเลย ปกติเราจะมองเห็นวิวของ เขาคิชฌกูฏนะฮะแต่ว่าถ้ามากลางวันน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะแต่เรามาตอนกลางคืนไง มันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ก็ยังเห็นเป็นเรือนๆลางๆอยู่ นี่ ทางไปผ้าแดง คนเยอะ เดินยากนิดหนึ่ง คนเยอะเดินไปได้ช้า เดินได้ช้ากว่าปกตินิดนึงนะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมาก
แต่น้ำอย่าไปไกลมากอยู่ หลงเลย
รู้จักเด็กนะ
นะครับอะไร ขอประจำครับที่เราขอพรไว้นะครับที่เขียนฝากไว้ที่พระนะครับ แสดงคือจุดสุดท้ายครับที่เราจะได้ กราบไหว้กันทุกคนนะครับ หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับ ที่เราจะกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาให้เกียรตินะครับสามารถจิตภาพนะครับ
ที่เราน่าจะเดินมาได้ประมาณครึ่งทางเลยนะทางไป ผ้าแดงนะ ตอนนี้เห็นป้ายรู้สึกเหมือนน่าจะได้ประมาณครึ่งทางแล้ว พอตอนนี้เราเหมือนเรากำลังเดินลง วันนี้ภาพไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายในช่วงกลางคืนมันก็จะประมาณนี้นะ แต่วันนี้คนเยอะมากจริงๆนะมันน่าจะเป็นวันหยุดยาวด้วย ข้างบนนี้ก็มีจุดขายน้ำบริการอยู่นะ ด้านบน มีกาแฟโอวัลตินให้ด้วย เดี๋ยวเราขอไม่ได้แวะพักนะเดี๋ยวเราขอเดินไปถึงผ้าแดงเลยเนาะเพราะตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วเราเดินตั้งแต่เราขึ้นมาตั้งแต่ตอน 4 ทุ่มครึ่งเนาะ ก็เดี๋ยว รอบนี้เราขอเดินยาวๆเลยนะให้ถึง ผ้าแดงเลยนะ เพราะมันค่อนข้างดึกมากแล้วมันเที่ยงคืนครึ่งกว่าแล้วเกือบตีหนึ่งแล้วลงไปก็น่าจะประมาณตีหนึ่งกว่าไงเราขอแบบ รวดเดียวเลย จบเลย น่าจะไม่ได้หยุดพักตรงไหนแล้วเหลืออีกประมาณ300 เมตรได้ จุดนี้คนเยอะ จุดนี้คนเยอะมากเลย นี่เราเขียนผ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหาที่ผูกผ้าแดงก่อนนะ ไป ไปว่ากัน ก็ตอนนี้เราผูกผ้าแดงเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินลงนะเดี๋ยวเราก็เดินลงทางลัดเลยนะที่ มันจะมีทางลัดที่ไม่ต้องผ่านรอยพระพุทธบาทอยู่นะ แต่มันใกล้กว่าเราน่าจะเดินผ่านทางนั้นแหละ เดินลงต่อเรื่อยๆนะช่วงนี้ คนเยอะนะมันกะจังหวะลงยากนะจะปวดเข่าเอานะปวดข้อเอาต้อง เดินให้มันพอดีหน่อยกะจังหวะตัวเองด้วยนะ ถ้าลงไม่ดีมันอันตรายมากเลยนะ ทีข้อพลิกขาพลิก ก็ยังไง ตอนนี้เราก็ลงอย่างเดียวแล้วมันไม่ค่อยได้มีอะไรอะยังไงผมขอตัวเดินลงก่อนเนาะแล้วก็เจอกันอีกทีตอนถึงด้านล่างเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันเดินลงอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ค่อยเจอกันนะตอนอยู่ข้างล่างนะไป
และเลี้ยวขวาเข้าสู่
ก็ตอนนี้เรา ลงมาถึงข้างล่างนะเราลงมาถึงที่วัดกระทิงเลยนะเราก็
วิหารลานนะครับ
จะกลับแล้ว ก็วันนี้ก็เป็นเวลา ตี 3 กว่าลงมาตี
ฟังนะครับ
3กว่าแล้วก็
เจ้าหน้าที่วิ่งรถเรียกแล้ว
ร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ
185
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทิ้งไว้เพื่อเป็นกำลังใจเราในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ
อยู่ในระดับ 185แล้วนะครับ
และหากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ
ยังไม่ถึง 200
สวัสดีครับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน